สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกๆท่านนะครับที่ติดตามและรับชมในช่องของอำพล channel ครับ ตอนนี้ผมเดินทางมาถึงวัดใหม่โพธิสัตว์ครับเพราะว่ามีFC ท่านหนึ่งเพิ่นแนะนำให้มาขอโชคขอลาภอยู่ วัดใหม่โพธิสัตว์ครับอยู่อำเภอพิมายเด้อครับพี่น้อง เพราะว่างวดที่แล้วมีคนมาขอโชคลาภแล้วก็ได้โชคไปหลายท่านหลายคนครับ งวดนี้ผมก็ถือโอกาสมาขอให้พี่น้องได้ลุ้นและตามต่อกันเลยครับในงวดของวันที่ 16 สิงหาปี 2564 ครับ เดี๋ยวมาขอกันเลยครับว่า แม่ตะเคียน ที่เพิ่นได้นำขึ้นมาเนี่ย เพิ่นสิให้โชคลาภเฮาตัวใดแล้วก็ ผมได้สอบถามพระอาจารย์แล้วครับ พระอาจารย์บอกว่า เพิ่นได้นำขึ้นมาไว้แล้วก็เพิ่นก็บ่ได้ตั้งชื่อไว้ครับ บ่ได้ตั้งชื่อไว้แล้วก็ ผมก็เอิ้นบ่ถูกนะครับบ่ฮู้จักชื่อเพิ่น เพิ่นก็ พากันกราบไหว้จั่งซี้ล่ะครับขอโชคขอลาภไป เป็นต้นตะเคียนวัดโพธิสัตว์แล้วกันครับ วัดใหม่โพธิสัตว์ครับนี่แหละครับผมพอดี ผมเดินทางมาถึงแล้วครับ เดี๋ยวสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับรอบๆ เนี่ยครับต้นใหญ่แฮงครับพี่น้อง เพราะว่าหลายๆงวดที่ผ่านมา มีคนได้โชคไปหลายท่านหลายคนครับ ซึ่งงวดที่แล้ว ก็มีแต่ข่าวดีครับหลายท่านหลายคนเพิ่นบอกว่าลองมาขอเบิ่งครับ มาขอเบิ่งสิมีโชคอย่างแน่นอนครับเพราะว่าเพิ่นมีความศักดิ์สิทธิ์ นี่แหละครับผม ต้นตะเคียนวัดใหม่โพธิสัตว์อำเภอพิมายครับ ให้โชคต่อเนื่องครับ ต้นใหญ่แฮงครับพี่น้อง นี่ครับ ต้นขนาดใหญ่เลยครับ นี่แหละครับพี่น้องเบิ่งไปนำกันผมก็สิถ่ายรอบๆให้เบิ่งก่อนเนาะ แล้วก็ผมก็ สิไปขออนุญาตจุด ธูปไหว้ แม่ตะเคียนก่อนแล้วก็ถวายน้ำแดงเพิ่นแล้วก็เฮาค่อยมาขอโชคลาภกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับผม ต้นใหญ่แฮงครับพี่น้อง สาธุเด้อแม่ตะเคียนวัดใหม่โพธิสัตว์ งวดนี้ก็ขอให้ปังๆเด้ อย่างอ้อมๆก็รู้สึกว่าถือกลิ่นธูปครับพี่น้อง ถือกลิ่นธูปครับสงสัยแม่ตะเคียนเพิ่นจะรับรู้แล้วครับ กับการมาขอโชคลาภอยู่นี่ นี่แหละครับผม ต้นตะเคียนวัดใหม่โพธิสัตว์ครับพี่น้อง ไปเดี๋ยวผมขออนุญาตจุดธูปไหว้ถวายน้ำแดง ต้นตะเคียนกันเด้อครับแม่ตะเคียนของเรา จุดธูปจุดเทียน กราบไหว้แม่ตะเคียนแล้วครับผมก็สิจุดเลขธูปไปครับ เดี๋ยวมันลุ้นเลขธูปกันเลยครับ นี่ครับผม สาธุเด้อแม่ตะเคียนวัดใหม่โพธิสัตว์มามื้อนี้ก็ขอให้ปังๆเด้อเข้าตรงๆเด้อสาธุ พี่น้อง นี่นะครับพี่น้อง หลังจาก ผมได้ จุดธูปไหว้แม่ตะเคียนวัดใหม่โพธิสัตว์แล้วก็ ผมได้จุดเลขธูปไว้หนึ่งอันครับแล้วก็ เดี๋ยวผมสิ ไปขอแม่ตะเคียนวัดใหม่โพธิสัตว์นี่ เดี๋ยวผมสิลูบแป้งครับมื้อนี้ลูบแป้ง ขอแม่ตะเคียน ให้แม่ตะเคียนให้โชคของงวดวันที่16สิงหาปี2564ให้ FC เพิ่นได้มีโชคมีลาภนำกันเด้อแม่ตะเคียนเด้อ อันนี้เดินทางกะ จากบ้านมากับประมาณ100โลครับมาถึงแล้วครับวัดใหม่โพธิสัตว์ ต้นตะเคียนยักษ์ครับที่ ถ้าผู้ใดมีโชคมาขอนี่ ได้ไปแทบทุกท่านทุกคนครับนี่วัดใหม่โพธิสัตว์ครับ เดี๋ยวผมสิลอง บ่ได้ลองครับเดี๋ยวผมสิลูบแป้งครับขอโชคของงวดนี้เลย16สิงหาปี2564ปักพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับ นี่แหละครับผม สาธุเด้อแม่ตะเคียนเลย งวดนี้ก็ให้ปังๆเด้อ ให้ดังไปทั่วประเทศโลดให้มีโชคมีลาภ ให้ FC เพิ่นได้หมดหนี้หมดสินครับ ให้เพิ่นได้ โชคไปตรงๆโลด2 ตัว 3 ตัวไปตรงๆโลด ให้เข้าตรงๆ ให้เพิ่นได้หมดหนี้หมดสินมีเงินมีทองกัน อันใดที่เป็นความทุกข์ยากก็ขอให้หมดสิ้นไป เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวผมสิ พามาลูบแป้งนะครับหาหม่องลูบแป้งก่อน เดี๋ยวลูบแป้งหม่องนี้เลยก็ได้ครับพี่น้องนี่ผมรู้สึกว่าแม่ตะเคียนเราสิให้โชคอยู่หม่องนี้ ครับ สาธุเด้อ ครับเดี๋ยวมาลูบแป้งกันเลยครับพี่น้อง เอาหม่องนี้แล้วเนาะ สาธุเด้อแม่ตะเคียนเลย มางวดนี้ก็ให้เข้าตรงๆเด้อ เข้าตรงๆเด้อขอ3 ตัวตรงๆ ตัวเด้อ ลูกเขาก็ให้เห็นเลข3 ตัวตรงๆโลด ครับพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งใกล้ๆเลยครับหลังจากลูบแป้งแล้ว นี่ครับลูบแป้งแล้ว สาธุเด้อแม่ตะเคียนวัดใหม่โพธิสัตว์ มาขอครั้งแรกก็ขอให้เขาตรงๆเด้อสาธุเด้อ นี่นะครับ พอได้ยินข่าวว่าเพิ่นได้โชคไปหลายท่านหลายคน ครับพี่น้อง ผมเห็นเลขแล้วครับเป็นคล้ายๆเลขพี่น้องนี่ บ่แม่นแม่ตะเคียนเพิ่นสิให้โชคเฮาหรอบ่ครับนี่ ตรงนี้คล้ายๆเลข4ครับ48ตัวนี้คล้ายๆเลข3ครับพี่น้องนี่483ครับ แม่ตะเคียนเพิ่นให้แล้วครับพี่น้องผมมาดีใจแท้บัดนี้ สาธุเด้อแม่ตะเคียนให้3ตัวตรงเลยครับนี่ คล้ายๆเลข4ครับเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง483ครับ483พี่น้องได้แล้วครับ ผมขอหม่องเดียวแล้วครับมื้อนี้ขอหม่องเดียวเลยแม่ตะเคียนเพิ่นให้แล้ว แม่ตะเคียนวัดใหม่โพธิสัตว์เอ้ยมา ให้เข้าตรงๆนะครับของงวดวันที่16สิงหาปี2564นี่ครับได้มาแล้วครับ483ครับ ครับพี่น้องเบิ่งดีๆเด้อเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งใกล้ๆครับพี่น้อง แต่ว่าเลข4นี่คล้ายๆว่าเพิ่นหันหัวลงล่างนะครับนี่หันหัวลงข้างล่างครับ อันนี้เป็นเลข8ครับคล้ายๆเลข8นี่เลข3ครับ483ครับ สาธุเด้อแม่ตะเคียนวัดใหม่โพธิสัตว์ ให้เข้าตรงๆเด้อครับ ขอหม่องเดียวครับพี่น้องผมขอหม่องเดียวเด้อมื้อนี้ เดี๋ยวเราไปเบิ่งเลขธูปกันเลยครับไป ได้แล้วครับ483ของงวดวันที่16สิงหาปี2564ครับไป สาธุเด้อ ได้แล้วครับพี่น้องมาฮอดแม่ตะเคียนเพิ่นก็ให้โชคเลย สาธุเด้อเดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปกันเลยครับ เลขธูปใหม่หมดไปเนาะ นี่ครับเลขธูป สาธุเด้อแม่ตะเคียนมางวดนี้ก็ให้เข้าตรงๆเด้อ ให้สมคำเล่าลือที่เพิ่นได้โชคได้ลาภไปกัน ได้กันตลอดแทบทุกงวดครับ อันนี้ก็แล้วแต่โชคลาภของแต่ละท่านเด้อครับมาขอ ออกมาแล้วครับออกมาแล้ว820ครับพี่น้อง ได้820ครับ เลขธูป มาจุดขออยู่วัดใหม่โพธิสัตว์ครับ ของแม่ตะเคียนซึ่งเพิ่นได้นำมาไว้ ให้ประชาชนคนทั่วไปกราบไหว้บูชาครับเลขธูป820รูปแป้งได้483ครับพี่น้องสาธุเด้องวดนี้ของวันที่16สิงหาปี2564ให้เข้าตรงๆเด้อครับเด้อแม่ตะเคียนเด้อให้พี่น้องเพิ่นมีโชคมีลาภ คลิปนี้ก็เอาแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอสองหม่องก็ถือว่าแม่ตะเคียนเพิ่นให้แล้ว หม่องละ3โตเลยครับ2จุด คลิปนี้ก็ เอาแค่นี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับการติดตามรับชมในช่องของบน Channel งวดนี้ก็ขอให้ปังๆเข้าตรงๆให้พี่น้องมีเงินมีใส่กันมีเงินมีทองใส่กันเนาะ ให้ร่ำให้รวยกันทุกท่านทุกคนเลยคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ให้พ่อแม่พี่น้อง เฮงๆรวยๆครับ สวัสดีครับผม